ตอนนี้บอกว่าทำงานเอเจนซี่คือสนุกสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีแล้วอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามาทำบ้านสวนปานตั้นที่นี่คะ
ค่ะ อ่า อ่า จุดเปลี่ยนที่มาทำเลยใช่ไหมคะหนึ่งเลยพอเราทำงานไปได้สักระยะหนึ่งเราก็จะมีเงินเก็บใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม อืม
เราก็จะเริ่มมองอนาคตอะค่ะถึงเราจะทำงานมีความสุขสุขภาพจิตดีทุกอย่างดีใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ความฝันเราก็ยังมีอยู่
อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่เรา จุดเปลี่ยนก็คือพ่อแม่เริ่มอายุเยอะขึ้น
อืม
เราก็คิดว่าถึงเวลาละทุนเราก็เริ่มมีแล้วแล้วเราก็ได้ไปใช้ชีวิตในส่วน พนักงานและในส่วนของเป็นลูกจ้างเรียบร้อยแล้ว
อ้าวไปลองละอืม
เราก็ ใช่ค่ะไปลองแล้วอันนี้เราก็เลย ตัดสินใจที่จะกลับมาดูแลพ่อแม่ด้วยแล้วก็มาพัฒนาที่ดินของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่กับพ่อกับแม่คู่กันไปด้วยค่ะก็คราวนี้ทุกอย่างมันก็เลยลงตัวทั้งสุขภาพจิตทั้งไม่ต้องเดินทางใช่ค่ะ
อืม อืม ค่ะ เมื่อก่อนนั่งรถไฟฟ้า
ใช่ อันนี้ก็อยู่กับบ้านเลย
ตอนนี้ อยู่กับบ้านเลยเดินเดินรอบสวนเอา
ตื่นมาเจอใช่ใช่ค่ะ
เนื้อที่เท่าไหร่คะที่เนี่ยทั้งหมด
ประมาณ11ไร่ค่ะ
ประมาณ11ไร่ 11ไร่นี่คือ
ใช่
ดูแลกับน้องใช่ไหมคะ
ดูแลกันทั้งครอบครัวเลยค่ะคือทุกคน
อืม
มีส่วนร่วมหมดเลยค่ะอย่างเช่นบางทีพ่อตื่นเช้ามาเนี่ยค่ะก็ช่วยรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้พ่อได้ออกกำลังกายไปด้วยได้แบบดูนกได้เห็นสัตว์หรือต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม ค่ะ
แม่ก็ช่วยปลูกดอกไม้ต้นไม้ทำให้ทุกอย่างมันดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนมีส่วนร่วมหมดเลยมีกิจกรรมร่วมกันใช่แต่หลักๆก็จะเป็นน้องชายค่ะที่ดูแลเรื่องสัตว์เลี้ยง
อ๋อ โอเค ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ส่วนใหญ่เน้นเลี้ยงเป็นสัตว์ปีกค่ะที่ทำไมถึงเลี้ยงเป็นสัตว์ปีกเพราะว่าพื้นที่เราค่ะโดยรอบอะค่ะมีน้ำแล้วก็มีอาหารที่สมบูรณ์ของสัตว์โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเราจะเริ่มทำอะไรเนี่ยเราเริ่มจากของที่เรามีก่อนเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม อืม
รอบด้านเราเนี่ยค่ะรอบสวนรอบที่เราเนี่ยเป็นแหล่งน้ำ
ค่ะ
อ่า สามารถที่จะทำให้สัตว์เจริญเติบโตหรือแบบว่าเขามีความสุขกับเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองเป็นพวก
อืม ค่ะ
เป็ดไก่ห่านหงส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวกนกยุงเพิ่มมามีควายเผือกเพิ่มมาอะไร
อ๋อ อ๋อมีควายเผือกด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีไก่บ้างค่ะ
โอ้ ค่ะแล้วในของวิสาหกิจชุมชนนะคะเราเข้ามาสู่ตรงนี้ได้ยังไง
ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะคือ
ค่ะ
เข้ามาครั้งแรกเลยในกลุ่มเกษตรก็คือเข้ามาของโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านค่ะ
ที่อำเภอบางแพ
ใช่ที่อำเภอบางแพค่ะแล้วก็เป็น
ค่ะ
เหมือน ได้รับเลือกค่ะไปเป็นตัวแทนของจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
ได้มีทางเกษตรมาสัมภาษณ์แล้วก็เหมือนติดอันดับสองของประเทศนะคะในการ
อ๋อ
เป็นกลับมาทำให้ อยู่กับบ้านแล้วยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีรายได้ใช่
อื ม ค่ะ
ใช่แล้วก็เข้ากับ Young Smart Farmer ด้วยอยู่ใน Young Smart
อ๋อ เข้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ใน Young Smart Farmer ด้วย
คราวที่แล้วไปทำไปถ่ายของน้องอุ้ม
ค่ะ
สวนสุขจรัญน้องอุ้มอยู่ใน1 ถึง 10
อ่าอ๋อใช่ใช่ค่ะรู้จักค่ะ
ค่ะ ค่ะ